เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่คุณออกมาเนี่ยบอกไม่มีอาชีพอะไร ปัญหาว่าผมต้องมีอาชีพอะไร เป็นมิจฉาชีพโกงชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะเอาก็เอากันได้หมดในปปง สรรพากรก็ตรวจกันได้หมดสนุกตายโหง ไล่นักการเมืองเรียงคนกันเลยเอาไหม คุณอยากจะยึดอะไรผมเอามาเลยยึดไปเลยผมไม่ได้สบายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น การชกใต้เข็มขัดแบบนี้ เป็นถึงนายกมาถึงสองสมัย วันนี้เป็นพ่อนายกกลาง ตวาดพรรคร่วมไอ้พรรคร่วมเนี่ยเป็นเป็นเป็นลูกบุญธรรมไง เพราะคนที่ขาดประชุมคอรอมอนั้นเนี่ย ซึ่งเขาก็อธิบายคุณอนุทินก็อธิบายไปแล้วหนึ่งอนุทิน พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยช่วยศึกษาเนี่ยนะครับของภูมิใจไทย รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ของรวมไทยสร้างชาติ น้องผู้กองธรรมนัส และรัฐมนตรีสังกัดพรรคเพื่อไทยหนึ่งคนกระทรวงการต่างประเทศ หัดส่องกระจกดูได้ว่าพรรคเองก็มี แล้วทำไมคนอื่นเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดชอบไปด่ากราดพรรคอื่นนะ หรือว่าคิดว่า ใช้พรรคประชาชนว่าออกไปจะไปรวมกับพรรคประชาชนอย่างนั้นนะ เห็นไหมการเมืองมันอ่านกันไม่ยากหรอก เพียงแต่ว่านี่ครับไอ้หนทางข้างหน้ามันจะมีอีกหลากหลายเรื่องราว แต่การเนี่ยนะครับใช้อำนาจอะไรล่ะ คุณเป็นใครคุณคือคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต คนที่ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลาน แล้ววันนี้ถวาดพรรคการเมืองเนี่ยนะครับอย่างกับลูกไล่อะ ผมไม่รู้ว่าแต่ละพรรคจะคิดอย่างไรนะแต่ว่า แต่ละคนเขาไม่ได้เป็นลูกพรรคคุณ คนที่เป็นลูกพรรคคุณอาจจะหงอคุณนะ แต่ผมไม่เกี่ยว ก็ฟาดคุณมาสองปีแล้วเนี่ย แต่เพียงแต่ว่าคุณเอาฝีมือตกไง นะครับมาเล่นในครอบครัวมัน มันมีความลับอะไรที่ไหน แจ้งบัญชีผมก็ระบุในปปชสับเสร็จคุณไปรื้อค้นได้นี่ ข่าวในเวลานั้นก็ปรากฏเป็นข่าว มากระดีกระดา ถ้าหากินกับม็อบ และการเงินทำไมผมไม่ดูแลเลยนะครับตลอดระยะเวลานั้นนะ ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามณัฐวุฒิห้าเจ็ดไอ้คุณคนของคุณ ที่เดินไปไหนก็คุณน่ะเอา อยากจะพังอยากจะชิบหายวันนี้ไหม คือผมบอกผมเป็นประธานเนี่ยผมพูดชัดเนี่ย ว่าผมจะไม่ยุ่งนะเอามาจัดการเลย แล้วผมก็เป็นคนของผมพันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ถ้าจะตรวจสอบกันเนี่ยเอากันให้หมดดิ จะมาล่อเนี่ยนะครับคนที่เห็นต่างไปตรวจสอบรัฐบาลเนี่ย อะไรอ่ะเกตาโป พรรคนาซีอ่ะ หรืออะไรนี่หรือหรืออะไรยุคไหนนี่ ใครตรวจสอบไปเล่นงานเขา คุณเอาอำนาจอะไรไปสั่งปปง ไปสั่งกรมสรรพากรเอา คุณใหญ่มาจากไหน สบายดีหรือเปล่าอ่ะ คืออาการสติแตกแบบนี้เนี่ยนะครับหรือคุณไม่มั่นใจอะไร ตอนไปอุดรไหมคำรามใส่ธนาธรไหม
ใช่ค่ะ
ก็วันนั้นเนี่ยนะครับ ศาลรัฐหลังจากนั้นไม่กี่วันศาลรัฐธรรมนูญก็ ยกคำร้อง นี่มันจ่อปปชไง
อืม
สัปดาห์ต่อไปไง
อืม
นะครับเดิมปปชนัดประชุมวันพุธข่าววงในว่าจะขยับมา วันจันทร์ไง
อืม
และเนี่ยนะครับก็มีคนเห็นไง ว่าใครใครตรงนั้นเนี่ยนะครับหกคนเนี่ยอยู่กันยังไง มันมีความลับกันที่ไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองพูดชัดกันมาตั้งแต่ต้น เมื่ออย่างที่ผมบอกไงว่าเพราะปากคุณแบบนี้ไง